สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทุกๆท่าน ตัวนี้เป็น ตัว แม่ปั๊ม ของ Mitsu L สองร้อย ไซโคนนะครับ เป็นตัวคาร์ด ปั๊มคาร์ด ตอนนี้คือ ลูกยางตัวนี้มันเปื่อยนะครับ เสีย ลูกยางเสียนะครับ นี้เราก็เปลี่ยนลูกยาง ทั้งลูกหน้าและลูกหลัง ลูกหน้านี่ก็ ตึงนะครับเนี่ย มาเปลี่ยนลูกหน้าไปละ ลูกหน้า ตัวลูกหน้า เราเปลี่ยนลูกยางไปนะครับ ยางตัวนี้ก็ขาด ครับ ยางขาดนะครับแหว่ง เราก็เปลี่ยน ใส่เข้าไป ก็เตรียมไว้นะครับ ลูกนี้ก็ เตรียมใส่ ใส่ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะมันจะเป็นสปริงเด้ง ใส่นี้เข้าไปได้แล้ว เราก็กด ตัวนี้ลงไป มันจะเด้ง กดกดตัวนี้เข้าไปนะครับ มันล็อกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ล็อกอยู่ ล็อกสปริงอยู่ก็ใช้ได้ ปุ๊บใช้ได้ ใช้ได้เราก็ใส่เข้าไปในแม่ปั๊มนะครับตัวนี้ หลักการทำงานก็คือยาง ยางตัวหน้านี่นะครับก็จะไป ยางตัวนี้นะครับจะไปอุดรูข้างในปั๊มนะครับอุดรู เวลาเรากดน้ำมันก็จะดันออกมาทางรูนี้นะครับ ไปอุดรูน้ำมันน้ำมันจะดันออกทางนี้พอเราปล่อย ทางรูยางข้างในนี่ก็จะปล่อยออกมา ยางตัวนี้นะครับ สังเกตเวลาเราดันเข้าไปนะครับตัวนี้จะ อุด ไปอุด ไปอุด พอเราปล่อยมันก็จะดึงน้ำมันก็จะไหลกลับขึ้นข้างบน เท่านี้นะครับ ครับ สังเกตลูกยางจะดูดดึบๆนะครับ นี้เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เอาแหวน แหวนออกมานะครับ เราก็กดใส่ปินล็อก เอาใส่ปินล็อกตัวนี้เข้าไปก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใส่ยากพอสมควรนะครับ เป็นยาง ยางออกมาด้านนี้ก่อน กดให้ลงล็อกแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นแม่ปั๊มของคาร์ด มิซูไซโคน L L สองร้อย เปลี่ยนเบรกแม่ปั๊ม ครับก็ขอจบคลิปการเปลี่ยน ลูกยาง แม่ปั๊ม ปั๊มคาร์ดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลูกยางเก่าบวมทิ้งทะลุขาด อันนี้เรา ทำเพื่อเป็นความรู้นะครับ การทำงานก็คือตัว ตัวแกนนี้จะถีบเวลาเราเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบ เหยียบถีบเข้าไปไอตัวแกนยางตัวหน้าก็จะมาอุดรูตัวนี้นะครับอุดรู แล้วมีสปริงดันไว้ ส่วนเราดันต่อไปสปริงก็จะถอยไป ตัวไอ ตัวลูกนอกก็จะดันดันน้ำมันก็จะออกมาทางรูนี้ น้ำมันตัวนี้ก็จะดันไปส่งไปยังปั๊มตัวล่างของคลัตช์ พอเราปล่อยพอเราปล่อยปุ๊บเราปล่อยออก ถอยออกลูกยางตัวนี้ก็จะถอยกลับ พร้อมกับ น้ำมันข้างล่างก็จะถูก ดันกลับขึ้นมาข้างบนด้วย เท่านี้ก็เป็นการใช้งานการทำงานของตัวปั๊ม คลัตช์ มิซูไซโคน L สองร้อย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ